สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู่ผู้สู่คนเนาะครับ สวัสดีเอฟซีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอีสานบ้านเฮา เอฟซีทั่วโลก ซึ่งคลิปนี้ผมหนุ่มบรบือเนาะครับ ก็ได้ไปติดตามแพลตฟอร์มต่างๆ บ่ไปว่าสิเป็นทางแอปฟ้าหรือแอปแดงเนาะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเห็นทางแพลตฟอร์มของแอปฟ้าเนาะครับ ผมก็ได้เข้าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะครับ ของทางด้านบอสโจลาวลงไว้เนาะครับ หนุ่มโจเฮฮาพาสะเดิดเนาะครับ คลิปนี้ผมก็เลยอยากสิมาเว้าต่อนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่บอสโจลาวออกมาเว้านะครับ ลาวเจอคอมเมนต์เนาะครับ ถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีอีหล่าอุ๋งอิ๋งกะแก้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารบ่เก่งอิหยังประมาณนี้เนาะครับ ที่บอสโจลาวเว้านะครับ ที่คอมเมนต์มาว่าให้ทางบอสโจนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเอฟซีท่านนี้เนาะครับ ถ้าเป็นเอฟซีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆเนาะครับ บ่สมควรเนาะครับ บ่สมควรที่สิมาคอมเมนต์แบบนี้เนาะครับ เพราะว่าอีหยังติ เพราะว่าแบบเนี้ยมันเป็นการด้อยค่าเนาะครับ เป็นการด้อยค่าพ่อผู้สร้างเนาะครับ นี่คือพ่อผู้ที่สร้างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเนาะครับ คนที่ปลุกปั้นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นมาให้เจ้าได้รู้จักเนาะครับ ถ้าบ่มีพ่อคนนี้ บ่มีเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้ขึ้นมา เจ้าก็บ่ได้รู้จักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ถ้าเจ้าเป็นเอฟซีน้องอีหลี เจ้าต้องคิดบวกเนาะครับ บ่แม่นสิมาด้อยค่าแบบนี้ อันนี้บ่แม่นดอกพี่น้อง ผมว่านี่เป็นเอฟซีที่จ้องทำลาย น่าสิกลุ่มเดิมล่ะครับ กลุ่มที่ไปคอมเมนต์ให้พ่อเอก แล้วพ่อเอกก็ได้โพสต์ทางเพจนั่นนะครับ สิเลิกติดตามอีหล่าน้อยขอบายนั่นแหละครับ ว่าน้อง ว่าครอบครัวน้องบ่ร่วมกิจกรรมกับพ่อโจเนาะครับ แล้วก็มามื้อนี้ก็งานกีฬาสี ก็มีคอมเมนต์แบบนี้เนาะครับ คอมเมนต์แบบเดียวกันนี่แหละ ว่าน้องบ่มาร่วมกิจกรรมนู่นนี่นั่น บ่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของพ่อ แล้วก็มาคอมเมนต์นี่แหละครับ คอมเมนต์ใต้คลิปบอสโจจนลาวได้หยิบคอมเมนต์นี่ขึ้นมาเพื่อที่สิเว้านี่แหละครับ เพื่อที่สิอธิบายนี่แหละครับ ต้องมองในมุมบวกนะครับ นี่คือผู้สร้างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเด้ครับ บ่แม่นว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งดังขึ้นมาเองเด้ครับ ลาวเอามาสร้าง ลาวสร้างจากศูนย์เนาะครับ เริ่มจากศูนย์ ปลุกปั้นขึ้นมา รับน้องขึ้นมา ให้น้องมาหาอยู่หลังเวที แฟนคลับ FC พ่อแม่ FC ทั่วโลกทั่วประเทศ จั่งได้รู้จักว่านี่คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จั่งค่อยได้ติดตามชีวิตน้อง จั่งค่อยได้มาเป็น FC น้องนะครับ เจ้าคอมเมนต์แบบนี้ เพิ่นเป็นผู้สร้างน้องขึ้นมาเนี่ย เพิ่นเสียใจเด้ครับ เพราะว่าเจ้ามาด้อยค่าเพิ่นเนาะครับ ด้อยค่าบ่พอ คันเจ้าเป็น FC น้องอีหลี เจ้ามาคอมเมนต์แบบนี้ นี่คือเจ้าที่ทำลายน้องนี่ครับ เจ้าคิดจั่งใดเจ้าจั่งคอมเมนต์แบบนี้เนาะครับ มันบ่แม่นเป็นการสิมาอ้างว่าเจ้าของเป็น FC อีหล่า แต่สิมาคอมเมนต์ให้พ่อกับลูกเพิ่นผิดกันบ่ เพิ่นบ่ตกหลุมเจ้าดอกครับ อย่าสิมาหาคอมเมนต์ยุแยงตะแคงรั่วแบบนี้เนาะครับ จากความหวังดีของเจ้า คันว่าเจ้าเป็น FC อีหล่า แต่เจ้าคอมเมนต์แบบนี้ เหมือนกับเจ้าสิฆ่าน้องทางอ้อมนะครับ สิเฮ็ดให้น้อง เหมือนผลักดันให้น้องไปอยู่โลกส่วนตัวผู้เดียว บ่ให้มาคบ บ่ให้มาคลุกคลีกับหมู่เพื่อนฝูงอีหยังจั่งซี้เนาะครับ จั่งงานกีฬาสีมื้อนี้คือกันเนาะครับ เป็นหยังคันเลิกๆ แล้วเป็นหยังน้องคือสิบ่อยากมาเนาะครับ น้องอะอยากมาอยู่แล้ว เป็นหยังน้องสิบ่อยากมีหมู่มีพวก แม่นบ่ครับพี่น้อง อายุน้องส่ำนี้มันกำลังอยู่ในวัยที่มีหมู่มีพวกเนาะครับ เล่นนำหมู่นำพวก ตามประสาเด็กน้อยอายุ 16 17 18 เนาะครับ แต่นี่ด้วยภาระหน้าที่ของน้อง น้องได้ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินเนาะครับ น้องเลือกเส้นทางสายนี้ น้องก็เลยต้องขาดตรงนั้นไปเนาะครับ ขาดตรงที่ต้องไปเล่นกับหมู่อิหยังซี้ เพราะว่าน้องต้องหาเวลาซ้อมเจ้าของเนาะครับ ฝึกร้องฝึกรำ เห็นบ่ครับ น้องก็ปุ้นไปเรียนนำอาจารย์บิ๊กภูบรินทร์พุ้น เพื่อที่สิฝึกร้องฝึกรำเจ้าของ ให้มันมาทับจุดด้อยของเจ้าของนี่ครับ แม่นบ่อ๋อพี่น้อง น้องรู้ว่าจุดใดที่น้องขาด น้องก็พยายามเติมแต่ง แต่เจ้าเป็น FC น้อง คันเจ้าเป็น FC น้องอีหลี เจ้ามาคอมเมนต์แบบนี้ เจ้าฆ่าน้องครับ แบบนี้ บ่ได้หวังดีกับน้องเลยครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันเนาะครับ ว่าเป็นหยังต้องอคติขนาดนี้เนาะครับ บางเทื่อเฮาก็ต้องเปิดใจให้กว้างเนาะครับ ว่าบอสโจลาวเป็นคนสร้างน้องขึ้นมาเนาะครับ ลาวบ่ได้ว่า ไปดึงมาจากคนอื่น บ่แม่นว่าน้องมีชื่อเสียงอยู่แล้ว บ่แม่นว่าน้องดังอยู่แล้ว แล้วไปญาดจากวงอื่น ไปญาดจากที่อื่นมา เพื่อสิมาอยู่วงเจ้าของ มันบ่แม่นแบบนั้นเด้ครับ นี่คือเป็นการผลักดันเริ่มต้นจากศูนย์เลยครับ นี่คือพ่อผู้สร้าง นี่คือพ่อผู้ยู้ส่งลูก ปลุกปั้นลูก ให้เป็นศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิโปรเจกต์ใด นี่พ่อคนนี้น่ะเป็นคนดันขึ้น ดันขึ้น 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 ผลักน้องไปสู่หน้าจอทีวี ไปสู่รายการทีวีนู่นนี่นั่นนะครับ จนน้องได้รับพรีเซนเตอร์ จนมีเอฟซีแฟนคลับ ให้การสนับสนุนน้อง น้องก็จึงได้มารับพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ต่างๆ เนาะครับ บ่ว่าสิกังนัมคลินิก บ่ว่าสิเถ้าแก่น้อย ต้องให้ความเป็นธรรมกับพ่อผู้สร้างนำครับ คลิปนี้ผมหนุ่มบรบือ ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ มีข่าวสารอันใดก็สิมาเว้าสู่กันฟังอีกครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มบรบือ ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ กล่าวคำสวัสดีครับผม